ฉันไม่เคยเป็นอีกคน มีแต่ความเหงาใจ
บ้านนาคาเฟ่อุบลราชธานี อุบลเฮือนแก้ว มีไก่ฉีก ร้านฟาร์มจูจะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้นะคะทุกท่านอยู่ใน นะคะชัดเจนจุดเป้าหมายของเขาคืออยากได้ตังค์ นะคะถึงว่าจะเงินรางวัลมากน้อยขนาดไหนก็ไม่สนใจใช่ไหมขอให้ได้ตังค์มา ใช่ไหมคะและปกติเนี่ยดูเราแบบผอมบางหุ่นดีแบบนี้เราเป็นคนกินเยอะไหม
ก็ ถ้าหิวก็กินเยอะค่ะ
หิวก็กินเยอะเคยกินเยอะมากขนาดไหนสูงสุดในชีวิตกี่จาน คะ เล็กไปใช่ไหม <laughs> จานปกติที่มหาลัยใช่ไหม
ใช่ใช่
สำหรับคนตัวเล็กขนาดนี้2จานก็ถือว่า เยอะอยู่นะแล้วปกติกินเร็วใช้เวลา จานหนึ่งเนี่ยใช้เวลากินกี่นาทีถึงจะหมด
ก็ ไม่นานค่ะ
ไม่เกิน5นาทีใช่ไหม
เกิน5 นาที
เกินอยู่เนาะมันต้องเคี้ยวก่อนเนาะค่อยกลืน <laughs> ถ้าไม่ถึง5นาทีนะสงสัยต้องบอกว่ากลืนอย่างเดียวเลยเนาะยังไม่ได้เคี้ยวนะคะก็เป็นกำลังใจ ให้น้องเปรี้ยวด้วยนะเอาใจช่วยนะจ๊ะอยู่ตรงหน้านี่จะกินหมดหรือเปล่านะจ๊ะ คนต่อไป หมายเลข5นะคะ หมายเลข5ตั้งสติ ก่อนทุกครั้งก่อนกิน เสื้อเขาตั้งสตินะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะหมายเลข5รับไมค์เลยจ้ะ อายุเท่าไหร่จ๊ะ
22ค่ะ
22 ปีแล้วยังเรียนอยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ เรียนจบแล้วค่ะ
เรียนจบแล้วที่
ราชภัฏ
โอ๊ยตายแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาแข่งกินราคาน้องจ๋าครั้งแรกในชีวิตเลย
อยากลองแข่งค่ะ แล้วก็หิวด้วย
หิวด้วยยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเหรอท้องด้วยในวันนี้ที่สำคัญไม่ต้องซื้อสักบาทเนาะ
ค่ะ แล้วก็แข่งด้วยเผื่อได้เงินด้วยเนาะ
แล้ว เผื่อได้เงินอีกต่างหากนะถ้าแข่งแบบได้ที่1 2 3ได้เงินด้วยนะ
ค่ะ
น้องจ๋าใครส่งเข้าประกวดคะ
กินสบายใจค่ะ
กินสบายใจช็อปส่งเข้าประกวดนะจ๊ะ ไม่ธรรมดา เนี่ยคนนี้ ก็อยากรู้นักร้องเนี่ยจะกินเก่งไหมนะคะ
ดูหุ่น
<laughs> ก็ไม่แน่นะทุกคนน่ะหุ่นแบบนี้คิดว่า20นาทีจะกินหมดไหม
หมดค่ะ
หมดเหรอ
ไม่รู้ มั้งคะ
ก็หิวเนาะหิวจัดหิวจัดนะคะเป็นกำลังใจช่วยน้องจ๋านะจ๊ะ
หิวอยู่ตอนนี้ใช่
โอ้ยตอนนี้ครบแล้วเหรอแล้วก็จะมา แนะนำตัวแบบเร็วๆนะคะเพราะหลายคนก็หิวแล้วท่านต่อไปหมายเลข
ครับ
ว้าว ไม่ธรรมดาคนนี้ ซึ่งจะเป็นบุคคลที่เป็นผู้แข่งขันที่อายุน้อยที่สุดในการแข่งขันในครั้งนี้
ขอบคุณครับ
นะคะ <laughs> ดูไม่ต้องกลัวนะทุกคนเขาอายุน้อยนะไม่ต้องกลัวเขาหรอกนะคะ แข่งตะเวนแข่งกินมาเนี่ยทั่วประเทศเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับตอนนี้แก่แล้วครับเคี่ยวอะไรไม่ค่อยได้แล้วเห็นอาหารก็ยอมแพ้แล้วครับ
แต่ว่ามันคือมันอยู่ในสายเลือดใช่ไหมมันเห็นมีการแข่งขันกินแล้วมันทนไม่ไหว
ครับ ครับ
อยากจะมาแข่งกับเขาด้วย
นี่ต้องเดินทางมาจากสุดประการ
จ้าโย ภาษาจีนเราสู้ๆครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธันวาครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อปุ๊บปั๊บครับ
น้องปุ๊บปั๊บนะครับลูกน้องปุ๊บปั๊บเบอร์9ใช่ไหม
ครับ
ปุ๊บปั๊บอายุเท่าไหร่แล้วครับผม
อายุ 11 ครับ
11 ปีแล้วนะปุ๊บปั๊บเรียนอยู่ที่
เทศบาล 5 ชุมชนก้านเหลืองครับ
ชีวิตนี้เคยแข่งกินไหมลูก
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยครั้งนี้มาเนี่ย มั่นใจไหมว่าเราจะได้ รับรางวัลกลับบ้านไป
ไม่ค่อยมั่นใจครับ
ให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ลูก
20 ก็พอครับ
อุยตาย <laughs> เป็นเด็กถ่อมตนนะคะเป็นถ่อมตนปกติเป็นคนกินเยอะไหมลูก
เยอะครับ
เยอะใช่ไหมเยอะกินวันหนึ่งในหมดกี่จาน เคยนับไหม
มีไลฟ์ด้วย
คุณก้อยนะ ต้องบอกว่าต้องบอกประวัติหน่อยพอสังเกตคุณก้อยเป็นใครมาจากไหน
มาจากมุกดาหารค่ะ
มาจากมุกดาหาร
ใช่ค่ะ เป็นนักแข่งกินอาหารเหมือนกันค่ะ
ว้า
คุณหน้ามากคุณหน้ามาก
วเป็นนักแข่งกินระดับประเทศนะคะ
ใช่
ใช่ไหมคือไปตะเวนกินมาทั่วประเทศไทยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำคอนเทนต์ด้วยค่ะ
ว้าวแล้วมีจังหวัดอะไรที่เราไปมาบ้างนะคะพอจำได้ไหมเอ่ย
โอ้ยเหนือจดใต้เลยค่ะ
เหนือจดใต้เลยเขามีแข่งอะไรที่เราไปหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราพอมีแข่งที่อุบลที่ตึกสุนี
คือใกล้บ้าน แล้วก็อยากมาร่วมสนุกด้วยค่ะ
ใกล้บ้านคือเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
มุกดาหารค่ะ
มุกดาหารอ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เองก็เลยมาร่วมสนุกขึ้นมาจากมุกดาหารเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ต้องมีค่ารถกลับบ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็ ถือว่าอาจจะมีมามืดนะคะ ยังไงก็ถือว่าเป็นการร่วมสนุกด้วยกันเนาะ
โอเค
เคยไปออกรายการ
ก็ไม่ต้องกลัวพี่ก้อยนะลูกนะพี่ก้อยก็เอามือให้อยู่เขามาทำคอนเทนต์จ้ะนะ
เหมือนไปออกรายการอะไรไม่รู้สักอย่าง
ใช่ค่ะ
พี่แล้วมีไปออกรายการไหมคะ
คือถ่ายคู่กับช่องโปงลางสะออนสแต็กแดกตับนะคะพี่อีทโปงลางสะออน 5 เทปค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ ขอบคุณนะคะพี่ก้อยสาวสวยคนต่อไปหมายเลข7จ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมค่ะ ก็อยากมาร่วมสนุกค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ ความมั่นใจนะคะ เห็นเขาตอบกัน ไม่มั่นใจนะคะ <laughs> ไม่มั่นใจค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่แล้วกันนะคะ
น้องแบมใครส่งเข้าประก วดจ๋า
อ๋อตลาดกินสบายใจ
กินสบายใจฉับสำหรับประกวดจ้า
มากับเพื่อน
เนี่ยนะ
ใช
ต้องโปร่โมทสักหน่อยนะปกติน้องแบมก็เป็นคนกินเยอะไหมจ๋า
ก็กินเยอะค่ะ กินเยอะ
เหรอหุ่นอย่างนี้นะ
อ๋อกินเยอะมากค่ะ
เหรอนี่นะคนจ่อยๆนี่นะมัน <laughs> ประมาทไม่บีที่เคยไปแข่งกินที่ไหนมาบ้างไหมคะ
ไม่เคยค่ะครั้งแรกเลย
เหรอทำไมถึงตัดสินใจมาแข่งที่งานสนี
ลูกบังคับ
<laughs> เป็นแบบว่าลูกบังคับมาลูกอยากกินคุณแม่กินเป็นเพื่อนหนูหน่อยสิคะได้ไหมคะคุณแม่ก็ รักลูกเนาะตามใจลูกนะคะก็มาแข่งกินน่ารักจังเลย เมืองโรงเรียนเมืองอุบลใช่ไหมโอ้ยใกล้ๆนี่เหรอคะลูกขา
ค่ะ
หนูปกติหนูเป็นคนกินเยอะไหมคะลูก
ก็กินเยอะค่ะ
วันหนึ่งหนูกินกี่จานคะ
ถ้าต่อคาบก็จะประมาณ2จานค่ะ
โอ้คู่แข่งที่น่ากลัวพอสมควรนะคะสำหรับคนนี้นะอย่าดูถูกนะเด็กๆบางคนนี่ก็เก่งจริงๆนะกินจุกินเร็วเนี่ยนะหนูได้ซ้อมมาไหมคะลูก
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ซ้อมกินมาเลยใช่ไหมวันนี้คือเต็มที่เลยใช่ไหมคะตรงหน้านี่คิดว่าจะกินหมดไหมคะ20 นาทีลูก
หมดค่ะ
กินแล้วหมดเนาะโอเค ครบแล้วนะคะครบทุกคนแล้วนะตอนนี้ขอไมค์พี่หน่อยสิ เอาละค่ะ พร้อมแล้วนะคะณตอนนี้ ตอนนี้ทุกคนได้อาวุธกันครบแล้วใช่ไหมคะและได้เกียรติกันครบแล้วนะคะเราจะให้เวลาในการแข่งขัน กติกาของเราคือมีเวลากินทั้งหมด20 นาทีนะคะวัตถุดิบในการแข่งขันวันนี้คือบะหมี่ซัมยังบุนดักซองสีดำ จะได้กินทั้งหมดคนละ3ซองนะคะพร้อมกับขนมโรซี่แคลกเกอร์จากสปอนเซอร์ของเราทั้งหมดคนละ40ชิ้นนะคะเนี้ยให้เวลา20 นาทีส่วนน้ำนั้นขอเพิ่มเติมได้เลยนะคะไม่เกี่ยวกับการแข่งขันนะคะกินเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ท่านจะขอเพิ่มนะคะ ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรา พร้อมไหมคะ ท่านผู้ชมพร้อมเชียร์ไหมคะ พร้อมแล้วเราจะนับถอยหลังไปด้วยกันเพื่อเริ่มการแข่งขันกินจุกินเร็ว ในงาน Street Food Good Taste กินเส้นนานาชาติของเราในครั้งนี้ ถ้าพร้อมแล้วนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 เริ่มการแข่งขันค่ะกินได้เลย เนี่ยนะตอนนี้เราก็จับเวลาอยู่นะคะที่จอเราจับเวลาอยู่นะคะเพิ่งผ่านไปแค่9วินาทีนะคะตอนนี้ <laughs> นี่นะตอนนี้ผู้แข่งขันของเรามีทั้งหมด10ท่านนะคะ10ท่านนะ การแข่งขันของเราไม่ได้จำกัดอายุไม่ได้จำกัดเพศนะคะสามารถแข่งได้ทุกคนเป็นรุ่น open เป็นรุ่น open เดี๋ยวนะ คุณพี่ก้อย9วินาทีหมดไปแล้ว1ถาดค่ะหมดไปแล้ว1ถาด สมแล้วที่เขาเป็นนักแข่งกินระดับประเทศนะคะโอ้โห เธอ คุณก้อยคุณก็ แหมเบาๆนิดนึงก็ สงสารน้องนั่งข้างๆไหมน้องที่นั่งข้างๆอยู่น่ะ เดี๋ยว ตอนนี้เวลาเดินไป2นาทีแล้วนะคะ2นาทีคุณก้อยหมดไปแล้ว2ถาดค่ะ ถาดละนาทีค่ะคุณก้อยนะคะ เขาเป็นใครหลายคนสงสัยเขาเป็นใครคุณก้อยเขาเป็นนักแข่งกินระดับประเทศเขาแข่งมาแล้วทั่วประเทศเหนือใต้ออกตกเขาแข่งมาแล้วทั่วประเทศและเขาเป็นคนมุกดาหารอยู่ใกล้ๆนี้เขาก็เลยมาแข่งที่อุบลราชธานีเขาบอกเขาอยากมาแข่งนะคะแค่นั้นเองนะคะจุดประสงค์ของเขานะคะ โอ้โหแล้วดูคุณก้อย ไม่มีคำว่าสวยนะคะไม่มีการคิดความสวยคิดลุกอะไรทั้งนั้นนะคะกินคือกินนะคะนี่คือการกิน ที่ถูกต้องและตัวอย่างการกินที่ถูกต้องนะคะทุกคนดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นๆนะคะ ก็สวยกันอย่างมีความสุขนะคะ อาหารของเราในครั้งนี้คือบะหมี่ซัมยังบูดักฮอตชิคเก้นซองสีดำซึ่งได้มาจากสปอนเซอร์ของเราขอบคุณบูธซัมยังด้วยนะคะจากสนีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะตอนนี้ ให้ ของมาให้เราได้แข่งกินนะคะคุณก้อยจะหมดถาดที่3แล้วทุกคนถาดที่3แล้วค่ะทุกคนค่ะคุณก้อยจะหมดไปแล้วอ่ะเดี๋ยวกันนะเราต้องทำมันแตะหน้าจอใช่ไหมนี่ เอาเวลามาให้ดูหน่อยค่ะเอาเวลามาให้ดูหน่อย ตอนนี้เวลาไปถึงไหนแล้วคะ ตอนนี้เราตั้งไว้20นาทีเพิ่งผ่านไปแค่3นาทีกว่าๆนะคะผ่านไปแค่3นาทีกว่าๆค่ะคุณก้อยทำอะไรคะคุณก้อยทำอะไรคะทำท่าเหมือน อะไรสักอย่างนะคะทุกคนค่ะทำท่ากินทำท่ากินค่ะตอนนี้คุณก้อยได้กินบะหมี่3ซองภายในเวลา 3นาที เฉลี่ยตกซองละนาทีนะคะ แล้วเธอจะตามด้วยแครกเกอร์โปรซี่ซึ่งเป็นขนมจากสปอนเซอร์ของเราค่ะ ซึ่งทุกคนจะมีอยู่ทั้งหมด 40 ชิ้นนะคะ 40 ชิ้น ตอนนี้คุณก้อยได้ทานไปแล้วประมาณ 20 ชิ้นแล้วค่ะ 20 ชิ้นแล้ว
Oh my god.
โอ้ พระเจ้าจอร์จ ซาร่าทึ่งมากเลยจริงๆนะตอนนี้นะคะ เหลือแครกเกอร์ เหลือขนมแครกเกอร์นะคะ ที่อยู่ในจานคุณก้อยนี้นะคะ โอ้โห ทุกท่าน นี่คือการแข่งกินในระดับประเทศนะคะทุกคน เกิดขึ้นแล้วในอุบลราชธานีของเรานี้ เพราะนี่คือนักแข่งระดับประเทศค่ะ ที่มาแข่งกับเราในครั้งนี้เธอบอกว่าเธอจะออมมือให้ นี่คือออมมือแล้วนะคะ นี่ออมแล้วค่ะ จริงๆเนี่ย เธอจะกินได้เร็วขนาด กินได้เร็วกว่านี้อีกนะคะ คุณก้อยนักแข่งกินระดับประเทศนะคะ เธอมีอายุเพียงแค่39 ปีเท่านั้นนะคะ แล้วหุ่นของเธอนั้นผอมบางร่างน้อยนะคะ แต่ว่าเธอกินได้ขนาดนี้เชียวเหรอนะคะ ถ้ามั่นใจว่าหมดแล้ว ยกมือเลยนะคะ มั่นใจว่ายกหมดแล้วยกมือเลยนะคะ หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห ใช้เวลาไปประมาณ 5 นาที นะ 5 นาที เป็นคนที่มีมารยาทงดงามมากนะคะ สิ่งที่เธอกินตกหล่นไว้นั้นเธอได้เก็บไว้ให้เราเต็มที่ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ คุณก้อยนะคะ นักแข่งระดับประเทศของเรา ได้รับรางวัลที่1ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ใช้เวลา 5 นาทีนะคะ เบอร์4ยกมือเรียบร้อยแล้วค่ะ เบอร์4ยกมือเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือ ที่สอง เบอร์4คุณปรีดี อายุ 50 ปีนะคะ อายุ 50 ปี เบอร์9หนูร้องไห้ทำไมลูก การแข่งขันของพี่ทำให้หนูต้องเสียน้ำตาขนาดนั้นเลยเหรอ พี่ขอโทษนะลูกนะ น้องเผ็ด น้องเผ็ด คุณยายบอกว่าน้องกินเผ็ดไม่ค่อยได้ พอดีบะหมี่ซองดำอ่ะ มันก็ไม่ได้เผ็ดมาก คือมันเผ็ดอยู่แต่มันไม่เผ็ดมากนะคะ บะหมี่เกาหลีก็ค่อนข้างจะเผ็ดอยู่นิดนึงอยู่นะคะ ขอน้ำอีก3ขอน้ำอีก3นะ ช่วงนี้เน้นกินน้ำเลยนะคะเน้นกินน้ำแล้ว เกิดอะไรขึ้น โอ๊ยตายแล้ว การแข่งขันของเราเกิดอะไรขึ้น น้องได้พูด ใครขอน้ำอีกนะคะ พอไหมจะพอไหม ใครอยากจะให้พี่ก้อยช่วยยกมือเลยนะ ยกมือเลยนะ เรากำลังลุ้นที่3อยู่นะคะ ลุ้นที่3อยู่ เหลือเวลาอีก9นาที เหลือเวลาอีก9นาที ที่3กำลังจะเกิดขึ้นแล้วค่ะทุกคน ที่3กำลังจะเกิดขึ้นแล้วค่ะตอนนี้นะเรากำลังลุ้นเบอร์2อยู่ค่ะ เรากำลังลุ้นเบอร์2อยู่ ถ้าที่3กินหมดนะคะ จบการแข่งขันได้เลย ไม่ต้องฝืนค่ะ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องให้ถึง20นาที ไม่ต้องให้ถึง20นาที ถ้าเราได้ที่3แล้วจบเลยนะคะ จบการแข่งขันเลยนะคะ หลายคนดีใจมาก หลายคนดีใจมาก จบเรียบร้อย ไม่ต้องถึง20นาทีนะคะ หรือน้องบาสค่ะ ใช้เวลากินไป 10 นาทีโดยประมาณ ของรางวัลก็จะเป็นเงินรางวัลซีนีทาวเวอร์มอบให้200 บาทนะคะ แล้วก็จะมีบะหมี่ซัมยางอาสีหน่อย บะหมี่ซัมยางอาถ่ายรูป แล้วก็เส้นพาสต้านะคะ มอบให้ เดี๋ยวรอก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวถ่ายรูป แล้วก็ได้บัตรชมภาพยนตร์ที่ SF Cinema ไปด้วย รางวัลเยอะเลยจ้ะ ผู้ชนะเลิศรองชนะเลิศลำดับที่2นะคะ คุณปรีดีสิงห์จันทร์คุณดีนักแข่งกินระดับประเทศที่ยังไว้ลายอยู่นะไว้ลายอยู่ รับรางวัลจากซีนีทาวเวอร์300 บาทจ้า พร้อมกับ ของรางวัลในนี้นะคะโดยพร้อมกับนี่นะคะ บัตรชมภาพยนตร์ตายละอยู่ตั้งสมุทรปราการนี่จะดูทันไหมคะเนี่ย ต้องรีบกลับ ต้องให้ใครสักคนไปดูแล้วนะคะ เดี๋ยวอยู่รอถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะ และผู้ชนะเลิศของเรานะคะ คุณพี่ก้อย อายุ 36 39 ปีขออภัย นี่ ได้รางวัล 500 บาทจากสุนีทาวเวอร์ พร้อมกับของรางวัลในนี้นะคะ เป็นบะหมี่ซัมยัง ได้นี่ด้วย พิเศษที่1 แฮกเกอร์โรซี่ มอบให้ด้วยนะคะ พร้อมกับบัตรชมภาพยนตร์ที่ SF Cinema แต่เราอยู่ตรงมุกดาหาร จะดูยังไงจ๊ะ เฉพาะสาขาสุนีทาวเวอร์ชั้น 4 เท่านั้นนะคะ แจกน้องๆพี่ก้อยบอกแจกน้องเลยจ้า น้องก็มีหลายน้องแล้วจะทำไงทีเนี้ย <laughs> น้องคนไหนน่ารักพี่ก้อยก็จะแจกให้นะจ๊ะ ค่ะทีนี้ที่ 1 2 3 มาถ่ายรูปร่วมกันค่ะ แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันที่เหลือนะคะ เดี๋ยวแจกของรางวัลให้เลยนะคะ ในถุงเลยจ้ะ แล้วมาถ่ายรูปร่วมกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันตรงด้านในร้านเลยค่ะ กล้องก็ตามมา ที่ 1 2 3 นะคะ ขยับมาเลยขยับมาเลยค่ะ ที่หนึ่งอยู่ตรงกลางได้ไหมคะที่หนึ่งตรงกลาง โอเคค่ะ แสดงความยินดีกับทั้ง3ท่านด้วยนะคะ เก่งมากเลยนะคะ ทุกท่านไม่ไว้แหละขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ทุกท่านค่ะ รับรางวัล มอบรางวัลให้เลยนะคะ รางวัลของทุกท่านที่จะได้รับนะคะ จะได้ตั๋วหนังคนละใบใครไม่ได้ต้องทวงเลยนะ ได้ตั๋วหนังคนละใบ ได้ซ้ำ เป็นของรางวัลให้ทุกคนนะคะ